เรามาเจออีกแล้วนะครับผมแต่อันนี้แค่เป็นตัว
주사 위 던 질 순서 를 정합 니 다.
อีโว เฉยๆใช่ไหม อย่าไปเปิดดูคะแนนเขาเลยเนาะเห็นแล้วมันท้อนะครับผม
두 번째 차례네요.
One Turn Kill เลยไหมล่ะ อ่ะเรามาดูน้อง One Turn Kill กันนะครับผมแต่เมื่อกี้ไม่ได้ดูก็มาดูตานี้แหละเนาะ อืมอืม อ่ะวางแมวครับผมดูวิธีเล่นของเขาก็คือวางแมวแถวแถวสองแล้วก็ค่อยๆ victory ไปเรื่อยๆ อืมฮึ หา อ๋อ นี่คือการผุดที่ถูกต้องนะครับผมก็คือการผุดในแถว เป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าสามแถวเนี้ยโล่งหมด มาผุดแถวเนี้ยที่เขาจะวิกอะ โหดปะ เฮ้ยโหดมาก ขอทำการซื้อนะครับผมเพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรที่เป็นป้ายห้ามเลย วางมาตรงนี้ สกรี ไม่มีแลนด์มาร์กเลยเหรอครับ เป็นอะไรที่น่าเอ้า
My turn 랜드마크 건설.
เอ๊ะ อืมเดี๋ยวนะ อืมแมวเราก็อยู่ข้างหน้าไม่ใช่ไม่อืมไม่วาร์ปไปแมว
이럴 수가.
มัน
도시를 인수했어요.
มันแปลก
랜드마크 건설.
ๆแมวเราก็อยู่ข้างหน้า ก็
오.
ก็แมวเราอยู่ แปะ
블록 도착.
จะมาเหยียบแมวเราไม่ได้นะไม่ใช่ เนี่ย
My turn 랜드마크
เขาก่อสร้างทำไมแมวมันถึงไม่ลงตรงนั้นเน่า แล้วแมวหายไปไหนอะแมวลุงอะ แมวลุงหายไปอะเมื่อกี้แมวลุงหายไปไหนหรอ อะไรอะ
십이.
เล่นด้วยยากจัง
My turn 랜드마크
ลุงอยากเอาโคมาตบน้องมากเลย
더블
เดี๋ยวก่อนลุง วันนี้ลุงต้องอวยไม่ใช่เดือนวันนี้สิเดือนนี้ลุงต้องอวยตัวละคร อย่างน้อง
카드를 보관합니다. My turn 랜드마 크 건설.
คาเมล ไม่ใช่ คาเมนนะครับผมให้เยอะๆเพราะว่ามันเป็นเดือนของน้องไงจะมาอวยโครตอนนี้มันก็ มันก็อวยมาสี่เดือนแล้วเนาะ
랜드마크
ให้น้องโครเข้าไปพักบ้าง เล่นน้องใส่ล้มหน่อย
이
เล่นใส่วิกให้รอดก่อนตัวเนี้ย
블록 도착.
ใจร้าย ถ้าจะสู้กับตัวเราเองเหรอลุงคิดว่า ไปชนะแถวเดียวกันอ่ะคงยากเราคงต้องเปลี่ยน แถวในการ victory ถ้าไปชนะแถวเดียวกันมันก็มีแมวของศัตรูยืนอยู่ด้วยไงมันก็แบบ warp ไป warp มาก็บูมบูมกันไปก็ครันนะครับ
주사위 던질 순서를 정합니다. 선이에 요.
เดี๋ยวนะ
제일 먼저 시작하세요.
จะไหวเหรอ เขา
My turn.
ไม่มีกันวิกหรือเปล่า ถ้าเขาไม่มีกันวิก ก็สบายมากเลยค่ะ <laughs> มันช่างเป็นวันที่สดใสจริงๆเลย
특수 블록 도착.
อ้าวลงตรงนี้นะครับ แล้วก็ลงตรงนี้นะครับ กดตรงนี้นะครับ แล้วก็ทอยเบิ้ลสองเลยก็ได้ครับ อุ๊ย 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 ลำบากแล้วครับ โอ้ยทำไมแมวเขามีปีกด้วยแมวลุงไม่มีปีกอะ ทำไมเขาถึงทอยสิบสองอะ ทำไมเขาไม่ อู้ เพราะอย่างนี้สินะ
랜드마크
เธอถึงได้มีความสามารถนี้ ก็คือการเอาความสามารถของตัวเองมาทำร้ายตัวเองนั่นเอง โอ้ย ใครจะไปชนะได้ เปอร์เซ็นต์ก็ตั้งเยอะ เยอะกว่าตัวละครอีโวอีก คอสตูมอะ
쉬어가야 해요.
ลุงจะวิกตรงไหนได้ วิกตรงนี้หรอ ก่อนวิกเอาแมวมาให้ก่อน เมียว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  ฮ่าผมก็ทำลายได้เหมือนกันแหละ คุณอย่ามาดูถูกผมก็แล้วกัน โอ้ย <laughs> ทุกคนรู้แล้วใช่ไหม ว่าใครก็ตามนะครับผมที่ทำการก่อสร้างในแถวตอนที่ยังมีแมวอยู่เนาะก็จะวาร์ปไปที่แมวนั้นนะครับผมถ้าเกิดว่ามันเป็นแมวของศัตรูเนาะแล้วก็ติดดาวไปเลย ไม่ใช่ดาวสิดาวกุหลาบไปเลยนะครับ โหดจัง
십이
โหดอะ วิธีชนะแทบจะไม่มีเลยอะ ถ้ามัน
십이 카드를 보관합니다.
ดูขออนุญาตร้องไห้แต่ตอนนี้จนคลิปจบนะครับผมแล้วมาลุง ลุงรู้ซึ้งแล้วถึงความโหดของ ตัวแม่มัน ตัวแม่แค่บ้างก็ได้ วาร์ปลงที่เดิมเหรอ คืออะไรอ่ะ ไม่เข้าใจ เมื่อกี้คืออะไร ไม่เข้าใจครับ ไปที่สองไปเลยครับ แล้วก็ทำลายเมืองเขาด้วยเนาะ เออ ไม่ติด
포춘 카드.
<laughs> ไอตอนผ่านเมืองนี้เมืองเดียวติดนะ แต่ตอนมาเมืองนี้ไม่ติด ไม่ติดก็ไม่เป็นไร โอ้ย ติดอีกแล้ว ไม่ถึงติดกุหลาบนะ ทอยสามได้ไหมล่ะ เราอยากจะขจัดดอกกุหลาบโดยการ
지역을 선택하세요.
ใช้รถบดมาบด นี่ไงรถบด บดอะไรก่อน อ๋อ มันไม่บดดอกกุหลาบของเราไปด้วยหรอ เศร้าจัง
포충 카드.
เดินทีเมืองก็หายไปทีนึง เศร้าจัง
삼.
ทำไมวันนี้แบบ
특수 블록
คลิปนี้ถึงส่งพลังลบได้ขนาดนี้
랜드마크 건설.
เขาจะทำอะไรอ่ะ โอ้ยแล้วก็ทุกแถวมีน้องนกหมดเลย
십이.
ก่อสร้างทีก็ต้องโดนว้าไปหาน้องนกใช่ไหม
특수 블록 도착.
อ๋อเดี๋ยวนะ เราก็มีความสามารถในการป้องกันการเรียกของ
랜드마크 건설.
สัตว์เลี้ยงของศัตรูใช่ปะ
더블.
งั้นแสดงว่าเราก็กันน้องแมวของศัตรูได้ดิ
특수
ยังไงก็ตามลุงจะแพ้โดยเทิร์นของลุง ลุงจะไม่ให้เขาชนะหรอกนะ อย่ามามั่น อย่างน้อยผมก็ฆ่าตัวเอง คุณไม่ได้ฆ่าผมครับ มีเร็วไปร้อยปี เดี๋ยวชปลอตาแรก
주사위 던질 순서를 정합니다.
เออ
선이에 요.
เจอน้องอีกแล้วเหรอ
선 먼저 시작하세요.
เกินไปไหม แป๊บหนึ่งนะ โอ้ มีจี้ใหม่ด้วย ดูสิ ความสามารถเต็มขนาดนั้นนะ ใครจะชนะล่ะครับ เกินปุยมุย ความสามารถของเราไม่ติดด้วยนะ
더블 십.
เขาน่าจะมีกันวีกันเนาะ กดไปกดไป กดกดกด แล้วก็ทอยเบิ้ลสองครับ
더블 이.
ความสามารถไม่ติด
특수 블록
เจอตัวที่มีความสามารถเยอะกว่าก็คือไม่ติดเลย โอ้ อย่างเศร้าอ่ะดูวิธีเล่นของเขาไปก็แล้วกันนะครับผม ทำการทอยขี้สามเบิ้ลสองอีก
난 쉬어가야 해.
โอเคจบเทิร์น ดูวิธีการเล่นของเขา อ๋อ เขาจบ
더블
แถวนี้หรอ เพราะว่าทำอะไร มันมีอยู่ห้าที่ที่ต้องซื้อนะครับผม แถวอื่นมันมีหกที่กันหมดเนาะ อ่ะ เด้งด้วย
랜드마크 건설.
เออ ทำไมเขาใช้แป้นเด้ง งง
특수 블록 도착.
จะได้ก่อสร้างเยอะๆเงี้ยหรอ ตอนแรกลุงก็คิดอย่างนั้น แต่ลุงไม่เห็นว่าการเด้งมันจะผุดเมืองเลย
랜드마크 건설.
ผุดแค่เมืองเดียวเองเหรอ
구.
น้อยจัง โอ้โห หมวกนี้อย่างดี สุดยอดประกักอุงอุง